กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูชาไทยใส่หน้านม มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือชาไทยนะคะ แล้วก็นมสดค่ะ ในวันนี้นะคะเราใช้ชาไทยนะคะ แล้วก็นมสดนะคะ จากที่เราซื้อมานะคะ ถ้าใครสะดวกนะคะ จะเป็นชงเองก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำชาไทยนะคะ มาอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะ เมื่อชาไทยร้อนแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่แก้วได้เลยค่ะ ในส่วนของนมสดนะคะ ถ้าอยากให้หน้านมขึ้นเนี่ย ก็จะต้องเป็นนมสดที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อจากร้านที่เขาขายนมสดร้อนแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายค่ะ แล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ เราก็นำนมสดนะคะ มาอุ่นให้ร้อนก่อนนะคะ เมื่อร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟนะคะ ลดไฟให้อ่อนลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดหน้านมนะคะ เป็นคล้ายๆฟองเต้าหู้นะคะ เหมือนในน้ำเต้าหู้แบบนี้นั่นเองค่ะ พอได้หน้าฟองนมแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆช้อนนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ตักหน้าฟองนมนะคะ มาใส่ในชาไทยของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ชาไทยใส่หน้านมนะคะ ง่ายๆอร่อยแบบนี้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ